เอ็งแพนกล้องไปตรงไหนเอ็งก็เจอของดีหมดเลยว่ะเหมือนให้เอาไว้โชว์ที่ร้านกูนึกว่าจะให้เฉยๆเฮียเอาแอมเบอร์ไป
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ อี พี แรก SouthSideGarage ครับ ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยแล้วกัน เราจะเริ่มต้นด้วยเพื่อนบู รอเฮลเมต ตอนนี้เรามาถึงบ้านเพื่อนเราที่เราจะมาคุยของเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูว่าแม่งทำเหี้ยอะไรอยู่แล้วกันน่าจะกำลังวุ่นๆเลย ว้าวสวัสดีครับผม แนะนำตัวกับกล้องหน่อย
ครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นบูเกียร์แล็บนะกำลังทำโปรเจกต์ใหม่ๆนี่แหละก็วนๆกันอยู่ตรงนี้แหละเออใช่ใช่
อ่ะ ก็พูดวนๆกันอยู่ว่าตอนนี้เราได้พบ
ก็ให้ฝากช่องกูเลยนะครับสนับสนุนเกียร์แล็บด้วยนะครับเอ่อกดไลค์กด subscribe อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับมีมี
ไวจัดไวจัดจริงๆกูอ่ะต้องมาคุยของมึงมึงเสนอของดีที่มึงมีให้ดูหน่อยว่ากูมาที่นี่แล้วมีอะไรบ้าง
อ่า ดีทุกอย่างครับ
ดีทุกอย่าง
เอ็งแพนกล้องไปตรงไหนเอ็งก็เจอของดีหมดเลยว่ะไม่มีของไม่ดีว่ะเออ
แล้วรายการกูอ่ะพอมันมีของดีปุ๊บอยากเจอแบบของสะสมด้วยเว้ยโคตรใหญ่
ทั้งหมดนี่คือสะสมหมดเลยว่ะแต่ว่าทักเข้ามาถามได้
อืม ไหน
<laughs> เผื่อบางคนชอบเหมือนกันไงกูก็เตรียมของสะสมทั้งหมดเนี่ยเอาไว้
งั้นก็เริ่มที่ของสะสมส่วนใหญ่เลย
เออมีหลายแบบ ครับใช่แบบนี้
อื
นี่ถ่ายมาแล้วด้วยกูรู้
ม
ก็อันบอกมาข้างในก็จะเจอมีถุงหมวกแถมมาให้นะแล้วก็อันนี้จริงๆเข้าไปดูในนี่เลยนะ RawHelmetThailand นะ
โอ้โหไม่หยุดเลยเฮีย
อ่าครับผมใช่
ก็จะมีบอกรายละเอียดบอกข้อมูลอะไรไว้ครบเลยนะครับตารางการวัดไซส์ที่หัวว่าจะใส่ไซส์อะไรแล้วสีไหนอย่างไรนะครับ
A few moments later.
อย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสีดำริมดำครับแล้วก็ทางด้านในก็จะเป็นจุดขายเลยอันนี้มันเป็นของใหม่ด้วยเนาะถ้าอย่างใบนี้อ่ะ
มีกี่ใบสีนี้
ในไทยมีใบเดียว
เฮ้ย
พี่เหน่งได้ไปล็อตเดียวกับต้นล็อตแรกเลยจะเป็นโลโก้ใหญ่เลย
อืม
พี่เหน่งเอาไปใช้สามสี่ปีห้าปีอะพอกันอะเออแล้วก็พี่เหน่งเหมือนให้เอาไว้โชว์ที่ร้านกูนึกว่าจะให้เฉยๆเฮียเอาแอมเบอร์ไป
ไหนเห็นมีของพวกอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
โอ้มีเยอะครับ นี่จะเป็นตัว Alpine Oscar Collection ครับนี่ก็จะสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ดูอะไรอย่างนี้ได้นะวัสดุเขาก็คงเป็นวัสดุเป็นวิธีการเย็บเป็นอะไรอย่างเงี้ยของสมัยนี้แล้วไงแต่ว่าดีไซน์ทั้งหมดอ่ะเขาออกมาเป็นชื่อ Oscar Collection เว้ยแล้วก็พอจังหวะได้มีเงินมีอะไรก็ไปเอามาไว้
สะสม
สะสม
แล้วมีกล่องไหมเนี่ย
ครบครับ
โอ้ยเป็นของสะสมนี่
ของใบทรงใบเซอร์อะไรพวกนี้ครบ
ไปแล้วไปแล้วรองเท้าไปแล้วเนี่ยเห็นเรื่องรองเท้าแล้ว
เอาแล้วล่ะ เออแล้วก็นี่ก็จะเป็นเซตเดียวกันออสการ์เขาก็ผลิตออกมาเป็นถุงมือผมก็ไปเอามานะอันนี้ตอนที่เขาขายเขาขายอยู่สี่พันกว่าเขาจะแบ่งกันก็
สอดมือเข้าไปได้ไหมเนี่ย ขอความรู้สึกแบบถุงมือสี่พันกว่าต้องขออนุญาตไหมเนี่ยแบบของสะสมแบบ
อันนี้ได้อันนี้ตัว test
อันนี้นะโอเคโอเคขอลองหน่อยขอลองหน่อย
ใช่ เป็นไซส์ M มันก็จะกระชับวัสดุหนังหนึ่ง
รู้สึกดี
เอามาสิบคู่ได้นะเหลืออยู่ประมาณสามสี่คู่พอแบ่งคนอื่นเขาสะสมไปแล้วส่วนหนึ่งของออสการ์เนี่ยแม่งบอกอย่างนึงเลยที่กล่องแม่งโคตรเท่อะแค่มีตั้งไว้ที่บ้านแม่งก็โคตรเท่อะไอ้เหี้ย
อืมโอ
เออ
เฮ้ยมีเหมือนในรูปเลยว่ะ
หน้าตาก็แบบนี้ วนๆเหมือนกันเป๊ะวันที่จะไปขี่วินเทจอะตอนที่แต่งตัวตอนเช้าออกจากบ้านไปเราจะใส่แบบนี้ออกไป
อืม
เออขนรถขึ้นกระบะขึ้นอะไรไปใช่ไหมแล้วเนี่ยพอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะ เป็นเป็นตัวนี้
อ่าอ่าอ่าเนี่ยเริ่มเริ่มเห็นแล้วนะเริ่มมีหมวกเริ่มมีของขายนิดๆหน่อยๆที่มันมีอยู่ที่ร้านนะมามานี่แล้วมันก็มีพวกนี้ออปชง
เออ
option นะนะนี่เป็นของที่มีอยู่ที่ร้านเห็นอันนี้อยู่นะ
แล้วมันมีแบบหลายอย่างมากเลยที่โอ้นั้นของเก่าเป็นแบบเชียร์สนามแข่ง
เฮ้ยหันมาอีกทีมีโต๊ะวางอยู่แล้วเฮียโอ้โหแล้วมากับเสื้อตัวแรกเลยเอาโอ้โหยัดเข้นี่คือ
ของพวกนี้เป็นของสะสมจริงๆเออ
อ่าฮะก็คือเสื้อผ้า ที่มึงกำลังยืนยันก็คือเสื้อผ้าเว้ย
เออเออไอ้เหี้ยพอมึงพูดแล้วมันมันมันเป็นแบบนั้นว่ะ
เออ เออ
การทำเสื้อกูว่ามันมี detail บางอย่างว่ะพอยิ่งทำก็ยิ่งรู้เลยว่ะได้ทำแล้วก็แบบเหมือนพอมึงสอนดูสอนอะไรปุ๊บแม่งเสื้อมันมี detail เรื่องปีเรื่องอะไรอย่างนี้ของมันอ่ะกลายเป็นว่าพอเราทำปุ๊บเนี่ยแม่งมีเรื่องคอลเลกชันอีกตัวกูอ่ะไม่ได้สะสมในแง่ของความลึกกูสะสมในแง่ของแบบภาพรวมดีไซน์เออใช่ใช่
อืม อืม สองสามตัวสวยๆที่ชอบชอบได้ไหมของสะสมเนี่ย
อ่ะอันนี้ทิ้งไปไป
เฮ้ย เฮ้ยนะ
ไม่ตลกไม่ตลกหมด
โอ้ยสัส เอามามามา
นี่ นี่เขาจะมีโลโก้ด้านหลังเว้ยเห็นไหมเห็นไหมเออคือเหมือนเราไม่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเว้ยที่บางทีเราเป็นแฟนของใครอะไรอย่างเงี้ยแม่งเราก็จะแบบพยายามเก็บเดานะว่าคอลเลกชันเนี้ยพี่เต่าต้องเป็นคนที่แบบช่วยออกแบบแบบเวลาวางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะวางแบบเรียงลงมาอะไรอย่างเงี้ยมึงแบบเออแม่งเป็น detail มันเป็นความรู้สึกอะเราก็แบบเขาตั้งใจอะพอลงมาก็เสื้อรุ่นนี้เขาก็ขายเราก็หมดเลย อย่างเงี้ยก็เป็นอันนี้เดี๋ยวให้ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะผ้ามันอะนะอันนี้ดูไม่เป็นอันนี้ไม่ได้กวนตีนนะไม่ได้กวนตีนคนดูด้วยดูไม่เป็นจริงๆแต่ว่าดีไซน์แม่งสวยผ้าแม่งนุ่มว่ะพูดไม่ถูกว่ะเออเขาเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ
โอ้ เออ ความรู้สึกมันก็
อันนี้ก็ บูใส่บ่อยอันนี้บูมีหลายตัวอันนี้ตอนที่งานแข่ง บี เอ็ม เอ็กซ์ ห้าเว้ยดูดีไซน์ที่ภูเก็ตดิลายเส้นลายอะไรอย่างเงี้ยต้นยังเคยสอนบูอยู่เลยอะเรื่องการ
อืม
stroke เส้นพวกเนี้ยมันมี detail เว้ยแล้วบูรู้สึกว่าเขาตั้งใจทำมันว่ะ
มีอีกไหมเนี่ย
พวกนี้จะเป็นนี่อันนี้อันนี้วนๆเนี่ย
เอาอีกแล้ววนๆอีกแล้ว
เนี่ยวนๆวนๆกูไม่
เฮ้ย มันวนอยู่ในบ้านมึงเยอะว่ะไอ้ตัวนี้
เออเออเออแต่อันนี้เป็นวนๆแบบเดอูสเออ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแบบเสื้อลายเครื่องยนต์ เอส อาร์ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยอะไรสกายเวย์ที่เขาเล่นๆกันมั้งอันนี้ถ้าใส่ห่อไว้เนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเข้าใจนะ
อ่าฮะ อือฮึ
เออ
แพง
พร้อมแบ่ง
นะ
กูแทบจะไม่เคยใส่เลยมั้งเออแทบจะไม่รู้กันด้วยมั้งว่า
อืม
แบบบูชอบอะ
อันนี้เสื้ออะไร
ตัวนี้เหรอตาถึงอะตัวนี้มันเป็นเสื้อ ทูเปอร์เซ็นต์ เว้ย ทูเปอร์เซ็นต์ มันเป็นแก๊งเขาเรียก Funny Chopper โทษทีเออมันเป็น Funny Chopper แล้วก็แบบจะแต่งแนวญี่ปุ่นใช่ครับใช่ใช่แล้วพอดีตอนนั้นงาน Bangkok Hot Rod เว้ยเขาบินมาเรากูไม่รู้ว่าจะทำอะไรยังไงกูก็เดินเข้าซุ้มไปเสื้อเสื้อ ทูเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเออเอามาเลยแล้วก็เนี่ยเขาชื่ออะไรกัสซันคนเนี้ยเออก็เซ็นมาก็เลยเอามาแขวนมันเป็นความรู้สึกหนึ่งณเวลาหนึ่งนะเว้ยมันมีค่าต่อคนบางคนว่ะ
ของพวกนี้มันต้อง บางทีเก็บไว้เป็นส่วนตัวไงแบบอยากเห็นแค่คนเดียวก็มีอะไรเงี้ยเราอยากดูของสะสมที่มีคุณค่าต่อเจ้าของเรา
อย่างอันนี้นี่
โอ้โหสัตว์พาแวะอีก
ก็ นี่นี่นี่
นี่ของสะสมดิอย่างเงี้ย
ฮะเออนั่นแหละนี่อย่างเงี้ยที่อยู่ในซอกๆอะไรพวกเนี้ยเนี่ยทะเบียนนี้ใช่ปะสะสมมา
เดบิเกอร์
เออเป็นแบบแพทเออกูไม่อยากบอกว่ากูเป็นตัวจริงแต่ว่ากูเยอะ
เฮ้ย
อันที่เก็บเก็บกูมันก็
รอตรงนี้รอตรงนี้อย่าให้มันไปหยิบให้มันไปหา
น้อย น้อยลงฝั่งนี้ใช่ป่ะพวกเสื้อดีๆกูเหมือนกูคัดออกไปเจอร์ซี่เหรอ
อืมเสร็จฟุกก่อน เจอซี่
แยกๆที่กันอยู่รุ่นดึกดำบรรพ์น่ะ
ของมึงมันใหม่อยู่วะของกูกูชอบใช้ไง
เนี่ยกูเก็บไงนี่อย่างนี้ก็แบบเดินปาร์ตี้กูก็จะแบบเป็นรุ่นมีโลโก้ดาร์ที่อะไรอย่างเงี้ยมึง อย่างเดอุดรุ่นตอนที่แบบกูทำงานเงี้ยเสื้อช็อป
เฮ้ย
เค ที เอ็ม ที่เป็นรุ่นก่อนที่กูทำงานด้วย
อืม
เออคือไม่มีผลิตแล้วเป็นเสื้อช็อป
อ๋อรุ่นที่โน่สั่งบอกไว้
เดอุดนี่ <laughs> เออเนี่ยเดอุดอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยที่มึงอยากเห็นกันเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูชอบกูชอบผ้าอย่างนี้ เออเนี่ยเสื้อประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เนี่ยอันเนี้ยนะ
เออประมาณอย่างนี้ประมาณอย่างนี้
เออ ของที่มีค่า
ใคร
นี่อย่างเงี้ยเนี่ยเป็นลายเซ็นมาร์คมาร์คมาเควสอย่างเงี้ยเออกูก็จะแบบเก็บเอาไว้
เฮ้ยสรุปมึง เออ เฮ้ยลายเซ็นใครนะ
มาร์คมาเควสอ่ะที่มันแข่ง MotoGP ได้แชมป์โลกอ่ะเออนั่นแหละมันเซ็น
เออ แล้วมึงได้มาได้ไงอะ
ฮะ
ลายเซ็นนี้มึงได้มาได้ไง
กูก็ขอมัน
ไม่ใช่ลงลึกดิ
ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่
ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็มีเรื่องรถอีกที่แบบเวลามันไม่ทันเว้ย
เออ
ก็เป็นประสบการณ์ในครั้งแรกเพราะว่ามันฝนมันฝน
ลงมาติดข้างล่างดีกว่าปะ ปะ
ครับ จริงๆแล้วมันต้องขอของอะไรเงี้ยนะ
อืมขอเนื้ออีกของมึงเอาอะไรไปสะสมอีกนี่นี่ลูกค้ากู ชอบมากรุ่นนี้รุ่นนี้
มึงอยากให้ที่มึงจะหยิบให้หรือจะให้กูหยิบเอง
เฮ้ยเอา ไอ้เหี้ยนี่กูต้องเสียใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวกูดึงให้มึงถึงสามทุ่มเลยให้ดู
จริงๆอ่ะกูอ่ะชอบตรงนี้
อันไหน
แล้วเวลามันเร่งด่วนให้กูต้องเลือกแล้ว โหเลือกยากเลยกูชอบอันนี้ กูจะเอาอันนี้กูได้แล้วให้ได้แล้วอันนี้ใช่
รุ่นนี้เหรอ เอาเลย
เอ๊ะเราได้ของกลับบ้านด้วยฟุก
นี่รายการมึงดูท่าทางรุ่งนะไอ้เหี้ยถือกล้องแกว่งไปแกว่งมาไอ้สัตว์
สัตว์ได้ของนี่
ไอ้เหี้ย รายการมึงทำยังไงเนี่ย
กู กูดูราคาอยู่เนี่ยโอ้โหเหี้ยสามหลักสามหลักไอ้สัตว์ไม่ใช่หลักสิบด้วย
กูเริ่มเข้าใจที่มาที่ไปรายการนี้แล้วที่หาย
ของสิ่งนี้ก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไมนี้นี่ มึงใส่อะไรแล้วเข้าไปแล้วหรือเปล่า
โอ้โหโอ้ยเอ้ยก็
เดี๋ยวเดี๋ยว เออจะเครื่องฟิวแล้วเหี้ยมึงไปไปไป
ตกลงให้กูสองอันเลยเหรอ
ฮะ เออ
ให้ตากล้องอันหนึ่งเลย
เอาไอ้สัตว์มึงให้กูสองอันเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูดูไม่ดี
เฮ้ยดีว่ะเวลาอยู่หน้ากล้อง
เหี้ยดูรายการมึงทำดิเหี้ยอะไรกันมึง
ขอขอเฮ้ยแต่เดี๋ยวกูไปคิดกับของนี้แล้วกันว่าแบบมันจะไปอยู่กับผู้ชมหรือมันจะอยู่กับกูเราก็ขอรายปิดรายการ
ไม่ลิ้นพันเด็เดี๋ยวกูปิดให้มามามา
สัตว์รายการกูไม่ได้
แล้วสำหรับวันนี้SouthSideGarage นะครับเรามาบุกบ้านของพี่บูกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็ได้บุกเห็นนู่นเห็นนี่ของบ้านเขาเต็มที่มาแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นี่ได้อันนี้มาอันนึงแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับ
ต้อง
ทางออกทางนู้น
กูกูต้องนั่งเรียงมุกจับของมาใหม่อีก จะเอากลับมายังไงเนี่ย ฝากติดตาม SouthSideGarage SouthSideGarage
ใส่กระลาดย่า
SouthSideGarage ด้วยจากต้นลายไฟนะครับ เรามาติดตาม อี พี ต่อไป เวลาเรา หมดแล้ว เรา บุกสำเร็จแล้วเราได้ของกลับบ้านแล้วของชิ้นแรกแล้ว
ครับ
ขอบคุณมากครับ